รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวเจคารัตน์ อินเยี่ยงคุงนะคะ มาจากกศน.อำเภอนาบอนระดับม.ปลายนะคะ วันนี้หนูมีหนังสือดีๆ มาแนะนำให้ทุกคนดูนะคะ ตามหนูมาเลยค่ะ นี่ค่ะหนังสือเรื่องช่างสำราญค่ะ วนิยายเรื่องช่างสำราญเป็นหนังสือที่ได้รับรางวัลซีไรต์ประจำปี 2546 ด้วยนะคะ ผู้แต่งชื่อเรือนวาดพิมวนานะคะ
Wow.
นวนิยายช่างสำราญนะคะ มีเนื้อเรื่องดังนี้นะคะ การรอคอยไม่สิ้นสุดของเด็กชายกำพลนั้น ระหว่างนั้นเขาได้ลิ้มรสถึง ความที่ถูกละเลยและหลงลืม และมีความน้อยเนื้อต่ำใจในชีวิตของตนเองนะคะ เด็กชายกำพลค่อยๆเรียนรู้การอยู่รอดบนโลกใบนี้เพียงคนเดียวนะคะ เพราะว่า เขาได้รู้จักการดูแลตนเองในโลกของความเป็นเด็กค่ะ กำพลต้องเรียนรู้อะไรอีกมากนะคะ เช่นการเรียนรู้ประสบการณ์และการเรียนรู้ความซับซ้อนของโลกของผู้ใหญ่ว่าสิ่งที่เห็นนั้นอาจจะไม่เป็นจริงเสมอไปค่ะ นวนิยายเรื่องช่างสำราญนะคะ เป็นเรื่องราวสั้นๆนะคะ ที่น่าประทับใจค่ะ อย่างพฤติกรรมที่น่ารักของเด็กชายกำพลนะคะ ถ้าใครสนใจจะหาอ่านนะคะ หาอ่านได้ที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอนาบอนเลยค่ะ พื้นที่เล็กๆ แห่งความสุขกับสโลแกนที่ว่าสนุกอ่าน สนุกเล่น สนุกคิดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ